ในส่วนของการเปิดปิดแอร์นะครับ ฟังก์ชันแอร์จะอยู่ตรงนี้นะครับ กดปิด นะครับ กดเปิด นั่นเอง อุณหภูมิสามารถที่จะกดจากตรงนี้ ได้เลย เลือกเป็นซิงค์ซ้ายขวาก็ได้นะครับ ในส่วนของตัวเลขตัวนี้นะครับ เลข 3 เลข 4 เนี่ย มันจะเป็นความแรงของพัดลม นั่นเองนะครับ เราสามารถกดเลือก จากตรงนี้ได้นะครับ ส่วนทิศทางของลมมีการปรับเปลี่ยนแบบเป็นนวดแล้ว อันนี้เราไม่ต้องมาตั้งปรับจากตรงนี้แล้วนะครับ เราสามารถที่จะใช้งานผ่านระบบแมนนวลได้เลย ส่วนฟังก์ชันต่างๆ ตัวนี้ด้านล่างจะเป็นระบบหมุนเวียนนะครับ อันนี้ดูดอากาศจากข้างนอกเข้ามา ระบบหมุนเวียนการไล่ฝ้านะครับ อันนี้จะเป็นไล่ฝ้าด้านหลัง ไล่ฝ้าด้านหน้าครับ นี้ฟังก์ชันการเปิดแอร์เป่าที่เท้านะครับ ปิดแอร์เป่าเท้า แล้วก็จะเป็นการเปิดแอร์พร้อมกับ ไล่ฝ้าไปด้วยนะครับ ระบบตัวนี้สามารถปรับเป็น auto ได้ นะฮะ ส่วนการเปิดแอร์ด้านหลัง เรามากดฟังก์ชันด้านหลัง ตัวนี้ก็จะเป็นการเปิดปิด แอร์นะครับ สามารถเปิดลม ที่เท้าได้นั่นเอง ส่วนนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันการเปิด เบาะเย็นเบาะร้อนนั่นเองครับ ฟังก์ชันอื่นๆ การเปิดแม็กนะครับ เพื่อระบายอากาศให้เย็นนะครับ โอ้แรงมากนะ ปิดก่อนปิดก่อน ส่วนขีด3ขีดตัวนี้นะครับ มันจะเป็นฟังก์ชันพวกดับกลิ่นอัจฉริยะโหมดประหยัดพลังงาน แล้วก็ทำความสะอาดระบบแอร์นั่นเองนะครับ ตัวนี้สามารถกดได้ตัวระบบ PM 2.5 ตัวรถมีระบบกรองอากาศ PM 2.5 นะครับ เขาก็จะแจ้งสถานะ ของคุณภาพอากาศภายในตัวรถนั่นเองครับ ในส่วนของปุ่มด้านล่างนะครับที่เป็น Favorite Button ตัวนี้ เราสามารถที่จะตั้งค่าเลือกได้นะครับ ด้วยการกดค้างนะครับ เหมือนแท็บเล็ตเลย อะไรที่เราไม่ได้ใช้เราก็กดลบออกไปนะครับ อะไรที่เราใช้งานบ่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะ เปิดเป็น ตัวพับกระจกกางกระจกแล้วกัน เราก็ลากมาไว้ตัวนี้ เวลาที่เราจะพับกระจกลดกระจกแล้วกดแค่ปุ่มนี้ครับ นี่ขึ้นละ กางพับกดพับนะครับ กดกาง ฟังก์ชันตรงนี้ไม่ได้มี การล็อกเอาไว้นะครับว่า ฟังก์ชันตัวไหนให้ลงตัว button ตัวด้านล่างเนี่ย เป็น shortcut นะครับ สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ตลอดเลยนะฮะ อันนี้ไม่ได้ใช้นะครับ เปลี่ยนใหม่ได้เลย พวกนี้เปลี่ยนได้หมดเลยนะครับ เยอะที่สุดแล้วนะครับ เหมือนเราใช้แท็บเล็ตเลย ประมาณนั้นเลยนะครับ การเปิดหน้าจอนะครับ การ สวิตช์ เป็น multi-screen เราสามารถที่จะแบ่งหน้าจอการทำงานได้เป็น 2 ส่วนนะครับ อย่างที่แจ้ง มันจะมีขีดอยู่ด้านข้างนะครับ บางทีอาจจะอยู่ฝั่งนี้ก็ได้นะครับ ให้สังเกตขีดตรงกลาง เราสามารถที่จะเลื่อนไปได้ครึ่งหนึ่งนะครับ สามารถเปิดฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น map อยากได้ map ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้อาจจะเปิด YouTube นะครับ เราสามารถเลือก การใช้งานให้เหมาะสม ได้นะครับนี่ฮะ ตัวนี้อ่ะเป็นตัว VR Mode นะครับที่จับวัตถุรอบรอบรอบรถก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ขึ้นอยู่ที่การใช้งานนะ